สไตล์การลงทุนผมก็จะเน้นหุ้นที่ต้องเติบโตแบบเร็วมาก คือมันจะต้องเหมือนกับว่าเป็นขาขึ้นของธุรกิจนี้ ผมจะพยายามไม่คิดว่าผมอาจจะถือหุ้นนานเท่าไหร่ดี คือผมว่ามันอยู่ที่มันถึงราคาที่เหมาะสมหรือเปล่ามากกว่าระยะเวลา
คุณฮงครับ เล่าให้ฟังที่มาที่ไปนิดหนึ่งว่าทำอย่างไรถึงประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้เนี่ยเริ่มต้นยังไง
ผมเรียนอยู่ม.6 นะครับ
ครับ
แล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งชื่อคุณวรุษเขาก็เริ่มเล่นหุ้นตั้งแต่อยู่ม.6 แล้วเขาก็มาบอกว่าเขากำไรแบบภายใน 3-4 เดือนเนี่ยกำไร 50%
อืม
นะครับ ก็ผมก็เลยรู้สึกว่าผมฝากเงินในแบงก์ตอนนั้นมันได้ดอกเบี้ย 1%
อ่า
ครับ ก็เลยมองว่าเอ๊ะแบบนี้เราเสียเปรียบเขาเรา ทำไมเราไม่ได้ไปเล่นบ้าง
อืม
เผื่อว่าเงินจะได้เพิ่มขึ้น นี่ก็เป็นแบบจุดว่าทำไมผมถึงมาเล่นหุ้น ครับ ก็ผมเริ่มเล่นหุ้นตั้งแต่เรียนอยู่มหาลัยปีหนึ่งครับ
ปีนั้น ปีไหน
ผมเริ่มปลายปี 47 ครับ
ปลายปี 47
ตอนนั้น เซ็ตประมาณสัก 660 680 เท่านั้น
รู้สึกว่าจะเป็นช่วงที่จะขาลงมาจากปี46แล้วนะฮะปี47เนี่ย
ใช่ครับ
ครับเข้าไปช่วงจังหวะนั้นพอดีเลย
ใช่ครับ
เป็นยังไงครับพอร์ต
ครั้งแรกเนี่ยก็ได้ แล้วแบบได้แค่ 10% ผมก็ขายแล้ว แล้วก็
อืม
ขาดทุนกลับมาแบบ 15% 20% แล้วก็ได้กลับคืนมาบ้าง คือผมเล่นอยู่ประมาณปีครึ่งเนี่ยก็ไม่ได้ไม่เสีย คือเหมือนเราเสียเวลาไปฟรีๆ ผมก็เลยเริ่มรู้สึกว่าตอนนั้นเนี่ยวิธีการเล่นหุ้นก็คือเชื่อโบรกเกอร์
อ๋อ
ครับเชื่อ marketing แบบว่าเวลาแล้วผมเปิดหนังสือพิมพ์อ่านเวลาเขาเชียร์ตัวไหนกัน ผมก็จะบอกว่าเนี่ยอย่างเงี้ยน่าซื้อ แต่ความเป็นจริงแล้วคือมันทำแบบนั้นแล้วมันไม่ได้เงิน พอไม่ได้เงินผมก็เริ่มมาคิดใหม่ว่า
อืม
ถ้าไม่ได้เงินเนี่ยวิธีการเราก็ต้องผิด เราต้องหาวิธีการใหม่
อ่ะ
ครับผมก็เลยแบบเริ่มศึกษา พื้นฐานหุ้นด้วยตัวเอง สมัยมันจะมีงานอบรมของ Money Expo
อืม
มี Set in the City ผมจำได้ว่าสมัยผมอยู่มหาลัยสักปี
ครับ
1 ปี 2 เนี่ย Set in the City เนี่ยมันจะเป็นงานที่มีบูธของพวก
โบรกเกอร์
โบรกเกอร์ไป
อืม
แล้วก็มันจะมีอบรมนะครับ มันจะมี 4 วัน ตอนนั้นผมจำได้ว่ามันจะมีพฤหัสถึงวันอาทิตย์ตั้งแต่เช้าจนศูนย์สิริกิติ์เนี่ยปิด ผมก็ไปอยู่ทั้ง 4 วันเลย ทุกวันได้แต่เปิดจนปิด เปิดจนปิด เพื่อที่จะไปเอาเก็บข้อมูล
โอ้ แล้วได้อะไรไหมฮะ
ก็ได้มาเยอะมากเลยครับ แล้วผมก็จะอัดเสียงไว้ แล้วผมจะกลับมาถอดเทปต่อที่บ้าน มันทำให้เราก็แม่นในตัวหลักการเล่นหุ้นได้เร็วครับ
สไตล์จริงๆพูดถึงสไตล์การลงทุนของคุณฮง
ครับ
สไตล์การลงทุนเป็นยังไงฮะ
จะเน้นหุ้นที่ต้องเติบโตแบบเร็วมาก คือมันจะต้องเหมือนกับว่าเป็นขาขึ้นของธุรกิจนี้
ครับ
อะไรเงี้ย เหมือนกับว่ากำไร ผมจะดูจากภาวะอุตสาหกรรมก่อนนะครับสมมุติถ้าผมจะดูอุตสาหกรรมโรงกลั่นผมก็จะต้องไปดูราคาการกลั่นเท่าไหร่ถ้าเกิดค่าการกลั่นยืนอยู่สูงผมก็จะไปดูว่าตัวไหน
ครับ
เขาเพิ่มกำลังการผลิตหรืออะไรเพื่อดูว่าถ้าเกิดค่าการกลั่นดีตัวไหนน่าจะดีที่สุดอย่างนี้นะครับหรือว่าสมมุติเป็นอุตสาหกรรมท่องเที่ยวผมก็จะดูตัวเลขของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาว่าปีนี้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาเยอะกว่าปีก่อนๆไหมแล้ว หุ้นท่องเที่ยวอย่างหุ้นโรงแรมตัวไหนเนี่ยมีพอร์ตโรงแรมระดับไหนบ้างที่จะ match กับนักท่องเที่ยวระดับไหนที่เข้ามาอะไรเงี้ยผมดูเป็นภาพอุตสาหกรรมแบบนี้ก่อนแล้วก็เจาะรายตัวไปครับ
ถือว่าเป็นคนที่ศึกษาขึ้นเยอะเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโรงกลั่นก็ต้องไปขอดูข้อมูลจากกรมพลังงานหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
เพราะจริงๆถ้าเป็นค่าการกลั่นเนี่ยเราดูจากบทวิเคราะห์ของโบรกเกอร์ก็ได้ครับตัวเลขท่องเที่ยวก็ดูจากแบงก์ชาติก็ได้ครับก็จะมีว่าตัวเดือนนี้นักท่องเที่ยวเข้ามาเท่าไหร่เท่าไหร่หรืออย่างถ้าเป็นพวกอุตสาหกรรมเกษตรผมก็เข้าไปเว็บที่มีราคาหมูราคาไก่เราก็จะไปดูเราจะมองเป็นภาพอุตสาหกรรมก่อน
อ่า อืม ครับ
ส่วนการที่เราไปเจาะรายตัวเนี่ยว่าเอ๊ะตัวไหนมีโครงสร้างทางการเงินอะไรยังไงเนี่ยมันจะเป็นการบอกเราทีหลังว่าถ้าอุตสาหกรรมนี้มาเนี่ยเราควรเลือกตัวไหนก็คือเท่าที่ประสบการณ์การเล่นหุ้นของผมเนี่ยถ้าเราเล่นหุ้นในอุตสาหกรรมที่ไม่ดีแล้วเราจะคิดว่าเราจะไปหาตัวดีๆในอุตสาหกรรมไม่ดีเราจะกำไรยากมาก
อืม
คือถ้าอุตสาหกรรมไม่ดีต่อให้คุณเป็นคนเก่งของอุตสาหกรรมนั้นเนี่ยแต่ว่าเค้กของ อุตสาหกรรมมันหดลงเรื่อยๆยังไงคุณก็โตยากมากผมคิดว่าเราเกาะไปกับอุตสาหกรรมที่กำลังโดดเด่นแล้วเราเข้าไปเลือกเป็นตัวที่มีโครงสร้างทางการเงินกับโครงสร้างในการเติบโตของธุรกิจเนี่ยที่โดดเด่นที่สุดอะผมว่าวิธีนี้เป็นวิธีเล่นหุ้นที่ผมชอบใช้
ครับ อืม อย่าง คนหลายคนบอกว่า ก็ไปลงทุนหุ้นที่มีปันผลตลอดเวลาสิอย่างนี้
ครับ
คุณฮงชอบไหม
หุ้นปันผลสำหรับผมเนี่ยมันมีหลายแบบมันจะมีแบบที่ว่าบริษัทเนี่ยหยุดขยายตัวแล้วเราจะเห็นได้เลยว่าบริษัทเนี่ยไม่ได้ลงทุนอะไรใหม่ๆเนื่องจากว่าตลาดมันอิ่มตัวแล้วเขาก็จะจ่ายเงินปันผลออกมาเยอะๆถ้าเป็นหุ้นปันผลเยอะแบบนี้ผมจะไม่ค่อยสนใจเพราะว่า
อ่า ครับ อืม
ผมคิดว่าราคาหุ้นมันจะขึ้นแรงๆยากเนื่องจากว่าคุณไม่ได้ลงทุนอะไรใหม่ๆแล้วมันจะมี
อืม
story อะไรใหม่ๆที่นักลงทุนอยากจะมาโหอุตสาหกรรมหุ้นตัวนี้ดีมากอย่างเงี้ยมันไม่มีอะไรไปขายความเชื่อคนได้ไง
อืม
แต่ในทางกลับกันถ้าหุ้นตัวนั้นปันผลเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เยอะ แล้วเขายังลงทุนต่อแล้วอุตสาหกรรมเขานี่ยังโตผมคิดว่าอย่างเงี้ยถึงจะดีกว่า
คุณฮงเวลาถือหุ้นนี่คุณฮงถือในลักษณะไหนยาวเลยหรือเปล่าครับ
ผมจะพยายามไม่คิดว่าผมอาจจะถือหุ้นนานเท่าไหร่ดีเหตุผลเพราะว่าผมควรจะมองว่าสมมุติผมซื้อหุ้นตัวหนึ่งที่10บาทใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วคิดว่าหุ้นตัวนี้มีราคาที่ควรจะเป็น13บาท ถ้าเกิดว่าผมซื้อแล้วภายในเดือนเดียวเนี่ยมันขึ้นไป12บาทเลยเนี่ยผมอาจจะขายเลยก็ได้คือผมว่ามันอยู่ที่มันถึงราคาที่เหมาะสมหรือเปล่ามากกว่าระยะเวลาไง
แล้วเราไปดูราคาเหมาะสมยังไงครับ
ราคาเหมาะสมจริงๆแล้ว
ดูตามโบรกเกอร์หรือว่าคิดเองหรือว่าทำยังไง
อ๋อ อ๋อผมก็คิดเองนะครับผมส่วนตัวผมคิดว่าเรื่องราคาเหมาะสมเนี่ยมันเป็นเรื่องของศิลปะการลงทุนนิดนึง <laughs> ซึ่งแบบเรา จริงๆแล้วผมก็คิดผิดบ้างคิดถูกบ้างนะครับบางตัวผมคิดว่ามันจะดีผมคิดว่างบมันจะออกมาเติบโต 30-40%มันออกมาเติบโตแค่5%อะไรเงี้ยก็มีผมก็ต้องแบบขายตัดขาดทุนออกไปหรือว่าขายเท่าทุนออกไปอย่างเงี้ยครับ
อืม
คือเราก็ เรื่องพวกนี้มันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนซึ่งแบบว่ามันไม่มีสูตรสำเร็จผมก็คิดถูกบ้างผิดบ้างเพียงแต่ว่าครั้งที่คิดถูกเนี่ย
ครับ
เหมือนกับว่าผมถือจนแบบว่ามันได้กำไรเยอะๆก่อนแล้วค่อยขายได้อะไรอย่างงี้
ครับบางคนนักลงทุนบอกว่าอย่างนี้
มากกว่า
คือส่วนใหญ่จะซื้อมานะพอหุ้นร่วงกอดไว้
ครับ
หุ้นขึ้นมานิดนึงดีใจขาย
ครับ
<laughs> เป็นอย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อครับคือ ผมอ่านหนังสือจิตวิทยามาเขาบอกว่า มนุษย์เนี่ยจะไม่อยากยอมรับว่าตัวเองผิดดังนั้นเมื่อเราซื้อหุ้นแล้วถ้าเกิดเราจะขายตัดขาดทุนเนี่ยลึกๆเราจะรู้สึกว่าเราทำผิดเพราะเราทำผิดเราถึงต้องยอมขาดทุนออกมาแต่เขาจะมีความรู้สึกว่าถ้ามันขาดทุนอยู่แล้วเขาถือเนี่ยแล้วสุดท้ายมันกลับขึ้นมาได้เนี่ยเขาจะบอกว่าเห็นไหมผมไม่ผิดเพราะสุดท้ายมันกลับ
อืม อืม
คือจริงๆมันเป็นจิตวิทยามันเป็นอีโก้ส่วนหนึ่งด้วยที่นักลงทุนไม่ยอมขายตัดขาดทุนแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยคือเวลาที่ผมเข้าซื้อเนี่ยคือผมก็จะดูว่าหุ้นตัวไหนที่มีโอกาสขึ้นได้แรงๆในระยะเวลาไม่นานดังนั้นถ้าผมคิดผิดเนี่ยผมจะไม่ผมคิดว่าการที่ถือเงินสดเอาไว้ในหุ้นที่เรามองว่ามันไม่ได้เติบโตเยอะๆเนี่ยมันมีค่าเสียโอกาสเยอะไง
อืม
ผมก็จะขายออกมาเลยว่าผมมองที่ค่าเสียโอกาส
โอ้วันนี้ขอบคุณคุณฮงมากครับได้ทั้งความรู้เทคนิควิธีการแนวคิดแล้วก็หวังว่าถ้าเกิดว่าคนหลายคนถ้าเกิดมาฟังคุณฮงก็อาจจะได้กำไรหลายๆเท่าอย่างคุณฮงก็ได้นะครับวันนี้ขอบคุณคุณฮงมากครับ
ครับ